ครับ
เอาไปติดตามทางด้านของจังหวัดชุมพรกันมั่งค่ะคุณผู้ชม โดยที่จังหวัดชุมพรนะคะก็มีการจับสลากรายชื่อผู้มีสิทธิ์ขึ้นบัญชีสำรอง รับสลากกินแบ่งรัฐบาลไปจำหน่ายทั้งหมด200 รายค่ะ โดยแรกวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ นายวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่านก็เป็นประธานการจับสลากรายชื่อผู้ที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วก็มีสิทธิ์จับสลากค่ะเพื่อจะขึ้นบัญชีสำรอง รับสลากกินแบ่งรัฐบาลไปค่ายในพื้นที่จังหวัดชุมพร โดยมีนายสมพรปัชชิมแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายธนนท์พันพีพาสนะคะปลัดจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการสื่อมวลชน แล้วก็มีประชาชนผู้ที่ไปสังเกตการณ์นี่แหละค่ะเข้ารวมการจับสลากที่ห้องประชุมกสแมทศาลากลางจังหวัดชุมพรชั้น 4ค่ะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็บอกว่าตามที่จังหวัดชุมพรได้มีประกาศจังหวัดชุมพรเรื่องการจัดทำบัญชีสำรอง เป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดชุมพร ลงวันที่ 17 มีนาคม 2566 โดยให้ผู้ที่มีความประสงค์ยื่นคำร้องนะคะ สามารถยื่นได้ในระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 มีนาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีผู้ที่ไปยื่นคำร้องข้อขึ้นบัญชีสำรองในการรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไปจำหน่ายรวมทั้งแมท 3,355 ราย แล้วก็ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติจำนวน 3,125 ราย และเพื่อให้การจัดลำดับข้อผู้ที่มายื่นคำร้องข้อขึ้นบัญชีสำรองรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไปจำหน่ายในพื้นที่ชุมพรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วเนี่ยรวมไปถึงมีสิทธิ์จับสลากขึ้นบัญชีสำรองของจังหวัดชุมพรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็มีความสุจริตโปร่งใสจังหวัดชุมพรจึงได้ดำเนินการซุ่มจับสลากค่ะเรียงลำดับที่1ถึง100ขึ้นบัญชีสำรองของจังหวัดชุมพรแล้วก็ลำดับที่100แอดจนถึง200ขึ้นบัญชีสำรองของสำนักงานคลังจังหวัดชุมพรโดยอายุบัญชีสำรองมีอายุ2ปีค่ะนับตั้งแต่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งการพิจารณาอนุมัติค่ะ
ครับสำหรับการจับสลากครั้งนี้นะครับท่านผู้ว่าชุมพรนะครับหน้ารองผู้ว่าปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนสื่อมวลชนเข้ารวมกันจับรายชื่อนะครับ คนละ10รายชื่อนอกจากนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้สังเกตการได้ร่วมจับรายชื่อคนละ5รายชื่อจนครบตามจำนวนสิทธิ์นะครับ200รายครับ
นะคะก็เรียบร้อยแล้วก็โปร่งใสดีนะ